ตอนที่ 647 เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่สามารถสังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดได้อย่างง่ายดาย หานลี่ก็ไม่กล้าประมาท ในหัวปรากฏเคล็ดวิชาปีศาจที่ฝึกฝนสำเร็จหลายชนิด สุดท้ายก็เลือกเคล็ดวิชาลึกลับชนิดหนึ่งในคัมภีร์จันทราธมินมา แล้วรู้สึกว่านั่นเหมาะสมที่สุด หลังจากตัดสินใจแล้ว หานลี่ก็มองลูกบอลสีทองเขม็งชั่วครู่ ถึงได้ยื่นนิ้วออกไปชี้ด้วยสีหน้าราบเรียบ เสียงเปรี้ยเปรี้ยดังขึ้น ประจุไฟฟ้าเล็กๆ บางๆ พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขา และปะทะเข้ากับลูกบอลสีทองในกล่องหยกอย่างพอดิบพอดี ชั่วขณะนั้น ลูกบอลสีทองพลันสั่นสะเทือน2-3 ครั้ง ปล่อยลำแสงออกมา จากนั้นก็ถูกประจุไฟฟ้าสายนั้นลากไป ลอยขึ้นมาจากกล่องหยกในทันที จนกระทั่งขึ้นไปอยู่บนเพดานของห้องทำสมาธิ หานลี่นั่งอยู่ข้างใต้ เงยหน้าขึ้นมองลำแสงสีทองที่ห่อหุ้มลูกบอลกลมๆเอาไว้ ดวงตาทั้งสองหรี่ลง นิ้วทั้ง10พลิกไปมาไม่หยุด กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนจำนวนมาก ประจุไฟฟ้าสีทองจางๆที่หนาแน่น ส่งเสียงคำรามครืนครืนออกมา เปล่งประกายแวววาวกลายเป็นตาข่ายที่ถี่ยิบ ขนาดหลายจังห่อหุ้มลูกบอลเอาไว้ได้อย่างพอดิบพอดี กักมันเอาไว้ตรงกลาง ท่าทางเตรียมพร้อม เวลานี้หานลี่ถึงได้ผ่อนคลายลง หลังจากนั้นพลันเคลื่อนไหวความคิด เชื่อมโยงกับอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตราย ที่ห่อหุ้มเพลงน้ำแข็งเอาไว้ เสียงร้องเสียงแทงแก้วหูดังขึ้น ผิวนอกของลูกบอลสีทองสว่างจ้ายนแสบตา ประจุไฟฟ้าสีทองเล็กๆค่อยๆดีดออกมา ในที่สุดก็คลายมัดลูกบอลกลมๆออก ชั่วขณะนั้น ตาข่ายสายฟ้ากลางอากาศ ก็ปรากฏไข่มุกกลมสีฟ้าเข้มเม็ดหนึ่ง กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างบ้าคลั่ง มองไข่มุกน้ำแข็งสวรรค์ หานลี่พลันกลั้นลมหายใจ ตอนที่ไข่มุกนั้นกลายเป็นเพลงน้ำแข็งในปีนั้น เขาเห็นมากับตา เวลานี้ยังตกใจมาก เวลานี้ไข่มุกน้ำแข็งพลันคืนร่างเดิม หานลี่พลันอ้าปากออกอย่างไม่ต้องคิด กระบี่บินสีเขียวพุ่งออกมาจากปาก ในเวลาเดียวกันพลันประกบมือเข้าหากัน จากนั้นพลันแยกออก ประจุไฟฟ้าสีทองหนานหาสายหนึ่งพุ่งออกมาจากทั้งสองมือ ลำแสงสีเขียวและประจุไฟฟ้าสีทองพุ่งเข้าไปหาไข่มุกน้ำแข็งอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกัน เสียงบริแตกเปรี้ยเปรี้ยดังขึ้น ไข่มุกน้ำแข็งกลายเป็นเพลิงสีฟ้ากลุ่มหนึ่งท่ามกลางลำแสงที่สว่างจ้าบ้าง มืดหม่นบ้าง เพลงไฟนี้กระพริบระยิบระยับ กลายเป็นดอกไม้สีฟ้าขนาดกำปั้นที่งดงาม กลีบดอกไม้ส่องแสงแวววาว ผลิบานอย่างเชื่องช้า ในเวลาเดียวกันนั้น เสียงคลื่นพลันดังขึ้น น้ำค้างสีฟ้าชั้นหนึ่งคือพลานไปบนผิวกำแพง กลายเป็นหนาแน่นขึ้นอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตา ภายในห้องพลันเย็นเยียบอย่างหาที่เปรียบมิได้ ราวกับว่าอยู่บนภูเขาสีมะ แต่ว่าหานลี่นั้นรู้ตั้งนานแล้ว ถึงแม้ว่าใบหน้าจะมีความเคร่งขรึมแวบไปก็ไม่หวาดกลัวเลยสักนิด บนร่างเปล่งประกายสีเขียว เกราะลำแสงที่หนาแน่นชั้นหนึ่งห่อหุ้มมันเอาไว้อย่างแน่นหนา จากพลังยุทธครับระดับก่อกำเนิดของเขาในเวลานี้ ถึงแม้ว่าไอเย็นเยียบพวกนี้จะร้ายกาจแต่ขอเพียงไม่ถูกเพลงน้ำแข็งโจมตีตรงๆ ลำแสงสมบัติปกป้องนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาไม่มีปัญหาอะไร เมื่อเห็นไอเย็นเยียบสีฟ้าจางๆ ถูกลำแสงสีเขียวต้านทานเอาไว้ด้านนอก หานลี่พลันรู้สึกสบายใจขึ้น จากนั้นพลันชี้ไปยังกลางอากาศอย่างไม่ลังเล อัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายที่กลายเป็นตะข่ายสายฟ้าพลันโหดตัวลงในทันที แล้วค่อยๆห่อหุ้มดอกไม้ลำแสงเอาไว้ด้านใน ลำแสงสีทองและฟ้ากระพริบอย่างต่อเนื่อง ดอกไม้สีฟ้าขนาดใหญ่เปลี่ยนรูปกลับมาเป็นเพลงอีกครั้ง และพยายามต้านทานกับตะข่ายสายฟ้าที่สดลง มองเห็นเพลงน้ำแข็งที่ถูกกักไว้ใหม่ หานลี่พลันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนไหวความคิดเสียงฟ้าร้องพลันดังขึ้น ตาข่ายสายฟ้าปริแตกออกเป็นรูเล็กๆ ชั่วพริบตาก็ฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติ แต่ในระยะเวลาสั้นๆนั้น เพลงสีฟ้าที่บางเบาราวกับเส้นไหม ก็พุ่งออกมาจากรูและพุ่งเข้าหาหาลี่ราวกับมีชีวิต หาลี่เห็นเช่นนั้น สองมือกลับร่ายคาถาด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก พลานปิดเปลือกตาคู่นั้นลง วิญญาณสวรรค์ปกคลุมไอสีเขียว ทารกตัวสูงไหลขุ่นพลันปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางลำแสงสีเขียว หาลี่อาเรียกทารกออกมาอย่างคาดไม่ถึง ใบหน้าเล็กของทารกเคร่งขรึม เมื่อออกมาสองตาก็จ้องเขม็งไปยังเพลงสีฟ้าที่พุ่งเข้ามา ถูฝ่ามืออวบอูมเข้าหากัน แล้วก็ชูขึ้น ลำแสงสีเขียวที่บาดตาสองสายพุ่งออกมาจากมือ ทารกยังอ้าปากออกในเวลาเดียวกันพ่นลำแสงขนาดกำปั้นอีกกลุ่มหนึ่ง ชั่วขณะนั้นลำแสงสีเขียวสามกลุ่ม ก็ปะทะเข้ากับเพลงสีฟ้าในเวลาเดียวกัน ลำแสงสีฟ้าหายวับไป ชั่วพริบตาเพลงสีฟ้าก็ถูกลำแสงสีเขียวห่อหุ้มเอาไว้ มันพยายามดิ้นรนเพื่อจะออกมาจากลำแสงสีเขียวอย่างสุดชีวิต แต่เพราะเล็กมากเกินไปมิว่าจะไปที่ใด ลำแสงสีเขียวก็จะค่อยๆละลายจนสูญสิ้น แต่ยังคงถูกกักไว้อย่างแน่นหนา ในระยะเวลาสั้นๆ มันก็ไม่มีทางหนีออกมาได้ ทารกเห็นเช่นนั้น ใบหน้าเล็กก็ปรากฏรอยยิ้มเบิกบานออกมา กวักมือเล็กๆ เรียกไอจิตสัมพันธ์ลำแสงสีเขียวแห่งชีวิตของตน กลุ่มลำแสงสีเขียวที่ห่อหุ้มเพลงสิงฟ้าอยู่จึงบินกลับมาเบื้องหน้า เหลือบมองสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆ ใบหน้ารูไข่ของทารกพลันเผยสีหน้าไตร่ตรองและหวาดกลัวออกมา แต่ลังเลใจอยู่ชั่วครู่ แววตาก็เปล่งประกาย จับกลุ่มลำแสงสีเขียวไว้ในมือยัดเข้าปากไปโดยไม่ต้องคิด คาดไม่ถึงว่าจะกลืนลำแสงสีเขียวรวมทั้งเพลงน้ำแข็งเข้าไปในท้อง จากนั้นรอบกายพลันเปล่งแสงสีเขียวระยิบระยับ ทารกที่อยู่ท่ามกลางลำแสงตั้งแต่หูจรดเท้าก็สลายหายไปอีกครั้ง ร่างของหาลี่ที่หลับตาอยู่ก็สั่นสะเทือนสองสามครั้ง แต่ใบหน้ากลับไม่มีสีหน้าแปลกประหลาดอะไรเลยสักนิด ราวกับหลับสนิทอย่างไรอย่างนั้น แต่ในตันเถียนนั้น ทารกยังคงนั่งสมาธิอยู่ สองมือร่ายอาคม ใบหน้าเล็กเคร่งขรึม ผ่านไป1 เดือนหานลี่จึงเดินออกมาจากห้องทำสมาธิด้วยใบหน้าเคร่งขรึมนิดน้อย เพลงน้ำแข็งสวรรค์นั้นร้ายกาจอย่างที่เปรียบไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นเล็กๆ ก็ทำให้เขาฝืนทนหลอมอยู่เป็นเวลานานขนาดนี้ แต่เพลงน้ำแข็งนี้มีไอความหนาวเย็นที่มากเกิน ยังต้องหลอมภายในร่างกายอีกหลายปี ถึงจะสามารถควบคุมได้อย่างแท้จริง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่คาดไม่ถึง ก่อนหน้านั้นเขาจึงไม่กล้าเสี่ยงหลอมเพลงน้ำแข็งสวรรค์มาก ส่วนหลังจากที่หลอมเพลงน้ำแข็งนี้ หานลี่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงสัญญาณการเปิดใช้เตานภาศูนย์ ดูแล้วก็เป็นเพราะหลอมเพลงน้ำแข็งนี้น้อยเกินไป สาเหตุที่หานลี่ออกจากกักตนในตอนนี้ โดยไม่กักตนบำเพ็ญเพียรในห้องทำสมาธิต่อ ก็เพราะจะเตรียมแวะไปเยี่ยมเยียนชายชราผมสีเงินและพวก ดูว่าอีกฝ่ายรู้ข่าวคราวของแก่นทองหรือไม่ นอกจากนี้เขาก็ตัดสินใจจะกล่าวลาและออกจากพักเมื่อเคล้าช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อไปแคว้นยวนอู เรื่องที่รับปากซินรูอินในตอนนั้น หานลี่คิดว่าจะถือโอกาสนี้ไปจัดการให้เสร็จสิ้นด้วย อย่างไรก็ตามจากพลังยุทธของเขาในตอนนี้ การสังหารตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรสักตระกูลก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงอะไร จะว่าไปแล้ว ตระกูลฝูในแคว้นยวนอู และตระกูลฝูในสำนักบ่อนออกไม้ต่างๆ ก็มีความเกี่ยวข้องกันเล็กน้อย เล่าว่าตระกูลฝูในแคว้นยวนอู คือสาขาหนึ่งของตระกูลฝูในบ่อนเอาไม้ แต่เพราะแค่เวลาผ่านไปนานเข้า ทั้งสองตระกูลก็ค่อยๆห่างเหินกัน และจนกระทั่งแคว้นยวนอูมีฝ่ายทามมาพีแทรกเสือ ตระกูลฝูซึ่งเป็นตระกูลที่อยู่ยอดบนสุดของแคว้นนี้ จึงเข้าร่วมฝ่ายทามาพีไปอย่างไม่ลังเล นี่จึงทำให้ตระกูลฝูซึ่งอยู่ในสังกัดพันธมิตรมักกาทาวันไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองจึงตัดความสัมพันธ์ต่อกัน เช่นนั้น หานลี่จึงยิ่งวางใจ ถึงแม้ว่าแคว้นยวนอูจะอยู่ใต้อาณาคิดของฝ่ายมาร แต่จากพลังยุทธเขาระดับก่อกำเนิดของเขาในตอนนี้ ผู้บำเพ็ญเพียรในแคว้นนั้นจะมีสักกี่คนที่ทำอันตรายเขาได้ ตอนที่หานลี่ออกจากถ้ำพำนัก ก็ถือโอกาสไปดูถ้ำพำนักในยอดเขารองสักนิด พอกวาดจิตสัมผัสออกไปก็พบมู่เป้ยหลิงกำลังกักตนฝึกบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก อยู่ในห้องหินด้วยความเคร่งขรึม ใบหน้าเปล่งแสงเล็กน้อย พลังยุทธก็พัฒนาขึ้นจากตอนแรกมากมายทีเดียว หานลี่พยักหน้าอย่างเงียบๆ ไม่ได้ไปรบกวนการบำเพ็ญเพียรของสตรีผู้นี้ แล้วจากไปเงียบๆมุ่งหน้าไปยังยอดเขาหลักของพรรคเมื่อเขา ผ่านไปครึ่งวัน หานลี่ก็ออกมาจากถ้ำพำนักของชายชราผมสีเงินด้วยสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย เขาไม่ได้รับคราวข่าวถึงแก่นทองใดๆจากอีกฝ่าย แต่ชายชรากลับบอกกับเขาว่า หลังจากนี้2 ปีที่แคว้นอยู่จะจัดการแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในเทียนหนานกับเก้าแคว้นพันธมิตร ในการแลกเปลี่ยนนี้ของหายากทั้งเทียนหนานจะปรากฏตัวขึ้นที่นี่ และมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดกว่าครึ่งในเทียนหนาน ที่ทยอยกันปรากฏตัวที่การแลกเปลี่ยนนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากมีพลังยุทธในตอนนี้แล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดพวกนี้ต้องการสิ่งของหายากเป็นพิเศษ วัตถุดิบและสมุนไพรทั่วไปยากที่จะเข้าตา จึงทำได้เพียงถือโอกาสนี้มาแลกเปลี่ยนกับผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆ ด้วยเหตุนี้การแลกเปลี่ยนนี้จึงจัดขึ้นที่แคว้นอยู่เพราะว่าในเว